มันมองไม่เรามองไม่รู้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องของใจ ใจของพระโสดาบันกับใจของปุถุชนนี่ เรามองผ่านทางร่างกายไม่ได้ แต่อาจจะมองผ่านทางพฤติกรรมได้ เช่นพระโสดาบันนี้จะไม่ทำบาป จะรักษาศีล แล้วก็ ท่านมีความมั่นคงต่อพระพุทธศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านมีศรัทธาความเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านก็มีดวงตาเห็นธรรม เห็นว่าร่างกาย ไม่ใช่ใจ ใจไม่ได้เป็นร่างกาย ร่างกายเป็นเพียงดินน้ำลมไฟ ที่ต้องที่ต้องแก่ที่ต้องเจ็บที่ต้องตายไป ท่านก็จะไม่ทุกข์กับความเป็นความตายของร่างกาย อันนี้เป็นเรื่องของพระโสดาบันแต่เป็นเรื่องภายในใจของท่าน ที่เราไม่ค่อย เราอาจจะดูไม่ออกดูดูยาก ไม่ไม่ควรที่จะไปสนใจว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ควรสนใจว่าเราเป็นหรือไม่เป็นดีกว่า สำคัญกว่า คนอื่นเขาเป็นก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นด้วย เราเป็นดีกว่าคนอื่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเป็นก็ไม่เป็นไร ขอให้เราขอให้เราเป็นก็แล้วกัน เหมือนกับเราเรียนสอบเอนทรานซ์เข้ามหาลัยใครจะเข้าได้ไม่เข้าได้ไม่สำคัญนะ ขอให้เราเข้าได้ก็แล้วกันเอาตรงนั้นดีกว่าความสำคัญอยู่ตรงนั้น